อะต่อนะครับกลอกสองไม่ใช่กลอกสิบเก้าเจ็ดห้านะกอลอกสองว่าไงเกลอือดูนะสุดยอดเลยบรรยากาศโอ้ ดูครับผลทางเราป่องสุรียนจันทาเดี๋ยวซูมซูมกันนะครับโอ้โหเดี๋ยวขึ้นไปรูรูข้างบนคือป่องข้างบนนะจะเป็นวิวว่างนันจะชมวิวเดี๋ยวพักอีกสิบลอกครับถึงแน่นอนสุดยอดป่องสุริยนจันทาบรรยากาศรับรอบนะครับ นิดเดียวงนิดเดียวนะน่นิดเดียวหแล้วพักอีกขิดรอบครับถึงโอเคมาแต่ชอบานไม่ไผ่อีกแล้วนะ ผมก็พักสองรอบแล้วครับแต่แต่ตรงนี้ไปผมว่าอีกสี่ห้ารอบลิงเยอะมากนะครับสุดยอดเลยครับนะเขาชิลๆมากเลยนะเขาแบบไม่ได้มีความเหน็ดเหนื่อยเลยเขาปีนขึ้นทั้งเขาทั้งหลงปีนขึ้นปีนลงนะนะดูเขาเลยนะกระเลอร์กรเลอร์ เอยเกิดเป็นไงมั่งสบายดีไหมหูตึงเหรอพูดไปได้ยินเลยนะครับบรรยากาศโดยรอบ <c oughs> เราต้องสู้อีกสักอึดนึงครับไปลุยไหนก็มาแล้วต้องขึ้นให้ถึง <c oughs> เดี๋ยวจะหาว่า Volunteer to eat ไปไม่ถึงสักที่ฟังจากเสียงพูดก่อรูนะครับว่าเต็มข้อโอ้ยโอ้ยเดี๋ยวพักตรงนี้หน่อยนะเขามีที่พักให้หน่อย เขาสุเรียนยันทาเมืองไทยไม่มีปากกามาเขียนเชื <online> <pl ains> ่อว่าถึงแล้วเฮ้ยเหนื่อยหอบแหกแหก You don't know. yeah.